กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะ
คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงลุงพลกันอีกสักหน่อยนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางลุงพลก็มีประเด็นดราม่ากับพี่อุ๊บวิริยะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยคุณน้ำฟ้าแล้วก็หมอปลานะครับ หลังจากนั้นไม่นานทางลุงพลก็ได้ไปอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ที่วัดดานพระอินทร์นะครับ ซึ่งทางพระอาจารย์พลนะครับเป็นคนทำพิธีให้ ซึ่งทางโซเชียลเองนะครับก็มองว่าโดนทางหมอปลาทำของใส่หรือเปล่า ซึ่งถ้าลุงภูมองนะครับหมอปลาคงไม่ได้ทำหรอกนะครับ และหมอปลาก็ได้ออกมาบอกในรายการหนึ่งนะครับ ว่าไม่ได้ทำของใส่ลุงพลแน่นอน และทางลุงพลเองนะครับก็ได้ออกมาพูดชัดเจนแล้วนะครับว่าที่ไปอาบน้ำมนต์ไม่ใช่เพราะโดนของอะไรของหมอปลานะครับ เพียงแต่หลังจากที่มีประเด็นดราม่าต่างๆทำให้หลังๆบรรยากาศที่หน้าบ้านลุงพลนะครับค่อนข้างเงียบลงไป จึงทำให้ลุงพลเนี่ยไปอาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาล้างความอัปมงคลให้ออกไปนะครับ ไม่ใช่โดนของอย่างที่เป็นข่าว เป็นเพียงการไปสะเดาะเคราะห์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นความเชื่อของทางลุงพลนะครับแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล พูดง่ายๆไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ ซึ่งการสะเดาะเคราะห์ก็เหมือนกับการไปทำบุญ ทำแล้วทำให้จิตใจสงบสบายใจมากยิ่งขึ้น ใครทำแล้วสบายใจก็คงต้องเลือกที่จะทำนะครับ และลุงพลก็ยังได้บอกนะครับว่า หลังจากที่ไปอาบน้ำมนต์มาแล้วก็ทำให้ใจเย็นลงมีสติมากขึ้น และลุงพลก็ยังได้บอกนะครับว่าถ้ามีงานนอกเข้ามาก็จะรับนะครับ แต่ถ้าไม่มีงานก็จะอยู่บ้านต้อนรับแขกบ้างทำอะไรไปที่เป็นประโยชน์นะครับ และล่าสุดนะครับทางลุงพลก็ได้ทำการย้ายโดมของแม่ตะเคียนโสระพีและพ่อปู่ยศสุวรรณนาคานะครับไปไว้อีกที่หนึ่ง เพื่อที่จะจัดพื้นที่ในการสร้างองค์พ่อปู่พญานาคปาริจิตนาคราชนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับลุงพลก็ต้องเร่งทำให้แล้วเสร็จนะครับแล้ววันนี้ลุงพลและป้าแตนนะครับก็มีงานที่กรุงเทพนะครับเห็นว่าจะไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับกับทางรูทีนแซดนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าอัปเดตยังไงทางลุงภูจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถส่งคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ